สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับภูผานะครับ ลูกค้านะครับผมมาจากสุรินทร์นะครับ อำเภอสังขะนะครับผมอยากจะ ได้รถนะครับผม L4018SP น้อยชั่วโมงสภาพสวยๆนะครับผมจัดให้ไม่ผิดหวังนะพอดีมีรถเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้รถปี 2567 นะครับผม คุณพ่อประนมนะครับมาดูรถด้วย อันนี้รถ925 ชั่วโมงนะครับผม อย่างเงี้ยนี่ก็กำลังดูรถกันเลยนะครับ อันนี้ปี 67 ได้ตัวรถไปดันแล้วก็ผ่านตัวหนึ่งนะครับ ถ้าอยากได้รถสวยๆสภาพนางฟ้าแบบนี้ก็มีวางเงินดาวอยู่นะครับแต่ถ้า ปีรถนะครับผม น้อยกว่านี้ก็ฟรีดาวได้นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ดาวอยู่ 45,000 นะครับ แต่ว่าได้รถสวยแม่เอี่ยมอย่างกับมือหนึ่งนะครับผม ก็ รถไล่ด้วยนะครับคันนี้ ให้สินค้าขายตัวเองไปเลย นะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 รอบปีปีละ 87,000 บาท เขาจะได้ตัวรถไปดันแล้วก็ผ่านตัวหนึ่งนะพ่อ ครับผม พ่อเดินทางมาตั้งแต่ยังโมงนะ6 โมงเช้า
6 โมง7 โมง
6 โมง 7 โมงโอ้ครับผม <laughs> ก็มาถึงช่วงบ่ายเลยนะครับผม อันนี้
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ติดตามกันมาจากช่อง YouTube เดี๋ยวก็ขออนุญาตนะครับผม เอา คุณพ่อประนมนะครับ ลง YouTube ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าจะปิดการขายได้ไหม
อายุน้อย
ลูกค้านะครับผมก็ดูนะครับผมรอบๆคันแล้วก็
เราปิดไปแล้ว ขั้นนั้น
น่าจะเอารถปี67นะครับผม โอเค หลังจากที่ไปดูรถลองรถแล้วก็ได้คันที่ถูกใจนะครับผมก็คันที่เราลองกันนะครับรถปี 2567 รถใช้งานมาปีเดียว
เดี๋ยวขออนุญาตเอาลง
นะครับผม
YouTube ร่วมกันนะพ่อเด้อ
ก็ขึ้นมาเซ็นสัญญาจองด้วยกันนะครับ
ลงยูทูบอีก ลงยูทูบอีก
ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับผมที่ติดตามแล้วก็มั่นใจเซลล์ภูผานะครับผมจัดให้ไม่ผิดหวัง ใครสนใจติดต่อภูผาได้นะครับ 061-018-0354 ครับ